วันนี้มาเผากิ่งไม้ ตัดต้นไม้ลงค่ะ เผาพอดี ลูกชายเพื่อนมาช่วย เดี๋ยวจะเข้าหน้าร้อนจะเผาไม่ได้ เดี๋ยวต้นไม้มันตาย ตัดลง เต็มเลย อันนี้เผา เกือบจะแล้วแหละ เผาทั้งบนแล้วก็ลงมาเผาทั้งต่ำ กิ่งไม้ เดี๋ยว เผากองนี่ ตรงนู้นเกือบจะแล้วละ ฝนตกลงมาเลย เผาได้อีก ฝนตกดีปีนี้ หญ้าหลาย กลัวไฟป่ากัน กองนี่ไม่ติดจะต้องเผาใหม่อีกเนี่ย ดูอันนู้น ติดแล้ว ไหม้ดีจัง Uno, what are you doing up there? ฮะ อูโน่ไม่ยอมลงมาหา ต้นไม้ตายยังมีเต็มอยู่เลยเนี่ย ต้องตัดลงอีก ตัดลงแล้วกิ่งมัน กิ่งน้อยๆก็เผา อันกิ่งใหญ่ต้นมันเอาไว้ไปทำฟืน ฟิงหน้าหนาว